รูปนึงขอรูปนึง
นะ อ่ะ
แข่งกันใครหมดก่อนกัน
คนยุติธรรม
กล้าแข่งไหมกล้าแข่งไหมเดี๋ยวเขาจะกินแค่นี้ เดี๋ยวเขา นึกมีใครใหญ่เลย ดูดิใครจะหมดก่อนกัน
ดู แฮมเบอร์เกอร์อีกครึ่ง
กินอยู่แค่นี้ทีละแค่นี้
กินให้หมด
โอเคให้หมดนี่เลยใช่ป่ะแล้วเธอไม่ต้องกินนะ เออ
แข่งกันกินไง
บ้าไปแล้วโคตรขี้โกงแล้วดูเฟรนช์ฟรายถุงเท่าเนี้ย มึงชี้มาทางนี้ทำไม ดูเฟรนช์ฟรายถุงเท่านี้ จะหมดทันได้ไง ถ้าตองเดียวต่อแฮมเบอร์อันนึงถือว่าไปอย่าง
แข่งกันกินนะ มาดิไม่เห็นหน้าหนึ่งสองใกล้ ถ้าแพ้ให้ทำอะไร
อะไรเหรอ เต้น
กลัวละเต้นอะไร
ไปเต้นคนเดียวตรงนั้นอะไอ เครื่องเต้น แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้
ไม่เต้นหน้าเซ็นทรัลเลย
บ้าไปแล้ว
เอาปะล่ะ
ไม่เอา
อินดี้แบบฝรั่งเลย ไม่เอา
แล้วเราก็จะโดนยามไล่เว้ย
ไม่ หน้าเซ็นทรัลมันมีเพลงอยู่แล้วก็ไปเต้น
มีเพลงที่ไหนไม่มี
เอาเหรอ ตรงเวทีซุปเปอร์ฮีโร่เลย
จริงไปแล้วไม่เอา
ไปเล่นตรงนั้นกัน
กล้าเปล่า
เอาละ
มึงกล้าดูไม่ได้
เขาถ่ายวิดีโอด้วย
เนี่ยถุงหนึ่งต่อแฮมเบอร์อันนึงนะดูขนาดกัน อันนี้ค่อยดูสีหน่อยข้างในยังเหลืออยู่นะคะไม่ใช่ว่าจะหมดแล้ว
รู้สึกอิ่มกูยอมแพ้ดีไหมเนี่ย
ยอมเลยยอมเลย
คือประเด็นคือกูอยากย่อยด้วย
กูไม่อิ่มง่ายๆแน่
ไงมึงบอกมึงจะกัดทีละนิด
เอาอันนั้นมันกูบอกว่าอันเดียวเว้ยเฉพาะอันเดียวแต่อันนี้ไม่อันเดียวแล้วกันมึงให้กูกินหมดเลย อ่ะ ได้หมดเลย
คือบอกตรง เราไม่ได้กินข้าวมา3 วัน 3 วันครึ่ง
เป็นคนปกติตายไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่คนนี่มันอูฐไม่ใช่ละ กูได้เต้นแน่เลย
อ้าวมันจะหมดแล้ว เลยแค่สามคำสองคำ คำสุดท้าย นี่เขาทำผู้ชมคำสุดท้าย อ๋อหยิบไม่ขึ้น คำสุดท้ายออกมาแล้ว งำ เต้น ยังให้หมดปากว่าประเด็น